สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเสียงในชีวิตประจำวันค่ะ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยนางสาวธิดาจิตบุญเรืองโรจน์หรือครูหลิวเองนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ เสียงในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเรื่องการเกิดของเสียง อันตรายที่เกิดจากเสียง ธรรมชาติของเสียง และอวัยวะที่ใช้รับเสียงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะดูตามแผนภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องต่อไปนี้ค่ะ การเกิดเสียงนะคะ การเดินทางของเสียง อาศัยอากาศเป็นตัวกลางในเดินทางมาถึงหูค่ะ ซึ่งแหล่งกำเนิดเสียงจะทำให้อากาศรอบๆสั่นสะเทือนออกไปในหูทุกทิศทางนะคะ ตัวกลางที่ถ่ายทอดเสียงได้ดีที่สุดก็คือของแข็ง ของเหลวและอากาศหรือแก๊สนั่นเองค่ะ ตามลำดับยิ่งอยู่ใกล้เสียงยิ่งดังนะคะ ในภาพนะคะก็คือการทดลองสร้างอุปกรณ์เพื่อสังเกตการเดินทางของเสียงนั่นเองค่ะ การสะท้อนของเสียงนะคะ เมื่อเสียงเดินทางไปกระทบสิ่งกีดขวาง ก็จะเกิดการสะท้อนค่ะ โดยจะสะท้อนได้ดีกับวัตถุแข็งและผิวเรียบ เสียงที่สะท้อนกลับมาเรียกว่าเสียงก้องนั่นเองค่ะ อ่า ตามภาพนะคะ ในห้องแสดงดนตรีจะป้องกันการเกิดเสียงก้อง โดยการนำวัสดุดูดกลืนเสียงมาบุผนังห้อง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงโดยตรงค่ะ นักเรียนดูนะคะ นี่ก็คือภาพตัวอย่างการสะท้อนของเสียงนะคะ ธรรมชาติของเสียง ระดับของเสียงมีความสัมพันธ์กับความถี่ของเสียง สามารถนำมาสร้างเป็นเครื่องดนตรีได้หลายชนิด ทำให้เกิดเสียงในหลายความถี่ค่ะ ความสามารถในการได้ยินเสียงของสัตว์มีดังรูปต่อไปนี้นะคะ นักเรียนดูที่ปลาก่อนเลยนะคะ มีความถี่ที่ สามสิบสอง ถึง ห้าพัน เฮิรตซ์ค่ะ กบนะคะ มีความถี่ที่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์ค่ะ คนนะคะ มีความถี่ที่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ค่ะ จิ้งหรีดนะคะ มีความถี่ที่ สี่ร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ค่ะ สุนัขค่ะ มีความถี่ สิบห้า ถึง สามหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ค่ะ แมวนะคะ มีความถี่ หกสิบ ถึง ห้าหมื่น เฮิรตซ์ค่ะ นักเรียนดูค้างคาวนะคะ มีความถี่ที่ เจ็ด ถึง เก้าหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์เลยนะคะ อ่า ความดังของเสียงคือความรู้สึกได้ยินว่าดังมากหรือดังน้อย มีความสัมพันธ์กับความเข้มเสียง ซึ่งเป็นพลังงานเสียงที่ตกตั้งฉากบนหนึ่งหน่วยพื้นที่ ในหนึ่งหน่วยเวลา มีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรค่ะ ความดังของเสียงจะเพิ่มขึ้นตามความเข้มเสียง และระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ มาตรฐานระดับความเข้มเสียงมีหน่วยคือเดซิเบล โดยเริ่มจากศูนย์เดซิเบล เป็นเสียงที่ค่อยเกินไปกว่าที่หูมนุษย์จะได้ยินนะคะ เสียงกระซิบมีความดังประมาณ ยี่สิบ เดซิเบลค่ะ เสียงสนทนาอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ เดซิเบล เกินกว่า เก้าสิบ เดซิเบลขึ้นไป จะเป็นอันตรายต่อหูหรือผู้ที่ต้องอยู่ในบริเวณที่ดัง แปดสิบ เดซิเบล แต่ไม่ถึง เก้าสิบ เดซิเบล เป็นเวลานานๆ ก็จะเป็นอันตรายได้เช่นกันนะคะ อ่านักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ตามรูปค่ะ เริ่มจากเดซิเบลน้อยๆก่อนเลยนะคะ เสียงกระซิบนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ เดซิเบลค่ะ เสียงใบไม้ไหวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เดซิเบล เสียงพูดคุยของมนุษย์นะคะ อยู่ที่ หกสิบห้า เดซิเบล เสียงเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านเรานะคะ เจ็ดสิบ เดซิเบลค่ะ เสียงเครื่องล้างจาน แปดสิบ เดซิเบล อ่านักเรียนดูเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ หนึ่งร้อยเดซิเบล นี่คืออันตรายต่อหูแล้วนะคะ เสียงเครื่องเจาะถนน หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล เสียงเครื่องบินค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เดซิเบล นักเรียนจะเห็นว่าตั้งแต่เครื่องตัดหญ้าขึ้นไปนะคะ จะเริ่มมีอันตรายต่อหูแล้วค่ะ อ่ะแต่อย่างเช่นอย่างเครื่องล้างจานนะคะ ยังไม่อันตราย แต่สมมุติว่าถ้าเราได้ยินติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ก็อันตรายต่อหูเช่นเดียวกันค่ะ อวัยวะรับเสียงนะคะ คือหูนั่นเองค่ะ มีสามส่วนแบ่งเป็นหูชั้นนอก ได้แก่ใบหู รูหูค่ะ หูชั้นกลางได้แก่เยื่อแก้วหู และกระดูกเล็กๆสามชิ้นค่ะ คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลนค่ะ และหูชั้นในประกอบด้วยกระดูกก้นหอยนั่นเองค่ะ การได้ยินเสียงแต่ละครั้งเริ่มต้นที่หูจะรับการสั่นจากคลื่นเสียงค่ะ โดยมีใบหูช่วยสะท้อนคลื่นเสียงเข้าไปในรูหู จะทำให้กระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลนสั่น แล้วส่งสัญญาณไปยังกระดูกก้นหอย ซึ่งของเหลวในหูจะถูกดันให้ไปขึ้นจังหวะเดียวกับเสียงค่ะ และส่งสัญญาณต่อไปยังสมองนั่นเองค่ะ นักเรียนดูตามภาพเลยนะคะ ก็คือชิ้นส่วนของ เอ่อ ส่วนประกอบของหูที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันตรายที่เกิดจากเสียงดังค่ะ เสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ เรียกว่ามลพิษทางเสียง มีอันตรายดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำให้หูหนวกเฉียบพลัน เกิดจากได้ยินเสียงดังมากๆทันทีค่ะ สอง ทำให้หูหนวกชั่วคราว หรือหูหนวกถาวร เกิดจากการอยู่ในที่ที่มีเสียงดังมากเป็นเวลานานๆค่ะ สาม รบกวนการพักผ่อนและทำให้เสียสุขภาพค่ะ สี่ ก่อให้เกิดความรำคาญและเสียสุขภาพจิตค่ะ ห้า ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงค่ะ การแก้ปัญหานะคะ หนึ่ง ดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพดี รถก็จะไม่เสียงดังนั่นเองนะคะ สอง ไม่ควรบรรทุกสัมภาระมากไป หรือขับรถด้วยความเร็วสูง หรือเร่งเครื่องแรงๆ ถ้าทำอย่างนี้เสียงรถก็จะดังมากใช่ไหมคะ สาม ไม่ควรใช้แตรลมหรือบีบแตรโดยไม่จำเป็น อ่ะ นักเรียนเคยได้ยินเสียงแตรรถไหมเอ่ย มันดังแสบหูใช่ไหม สี่ ควรใช้เครื่องป้องกันหูหรือใช้สำลีอุดหู รวมทั้งสร้างกำแพงกั้นเสียงหรือปลูกต้นไม้ตามแนวบ้านค่ะ การปลูกต้นไม้ตามแนวบ้านต้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะช่วยลดความดังของเสียงที่มาที่บ้านเราได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ